เราลองมาดูวิธีการตรวจแบบก่อสร้างด้วยระบบ BIM กันดูนะครับ ปกติบางท่านอาจจะโมเดลไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะตรวจแบบก่อสร้างหรือทำการ combine แบบได้นะครับ ในวิธีนี้สมมุติว่าพวกแบบหรือเจ้าของอาคารส่งแบบมาให้เราตรวจ สมมุติว่าเราเป็นเขตนะครับ เราจะทำการตรวจสอบแบบก่อสร้างนี้ได้อย่างไร อย่างแรกเลยนะครับ เราจะใช้คำสั่งนะครับ การตัดตัวอาคาร นะครับ เพื่อเข้าไปดูนะครับในแต่ละชั้น เสมือนหนึ่งเป็นแปลนตัวอาคาร นะครับ เสมือนหนึ่งเป็นแปลนตัวอาคาร เราก็สามารถที่จะเข้าไปในตัวอาคารนั้น นะครับ แล้วตรวจสอบระยะต่างๆ เพื่อให้เป็นตามข้อกำหนดของกฎหมายควบคุมอาคารนะครับ เราสามารถที่จำลองคนเนี่ยนะครับ เดินเข้าไปในตัวอาคาร นะครับ เสมือนหนึ่งเราทำการตรวจสอบแบบ นะครับ เสมือนหนึ่งว่าอาคารนั้นได้ถูกสร้างขึ้น หากเราพบนะครับ จุดไหนที่ต้องการแก้ไขหรือต้องการรู้ เราสามารถที่จะทำการวัดระยะ นะครับ วัดระยะจาก ตัวโมเดลได้ ก็ทำให้ได้ ตัวเลขที่เทียบกับกฎหมายควบคุมอาคาร หากเราพบส่วนไหนผิด เราสามารถที่จะแจ้งนะครับ หรือใส่ตัวคอมเมนต์ เข้าไป นะครับ ใส่ตัวคอมเมนต์เข้าไป เพื่อ แก้ไขในเรื่องใด ตรงนี้นะครับ น่าจะต้องเป็นวิธีการนะครับ หรือระเบียบวิธีการขออนุญาตปลูกสร้างอาคารในอนาคตที่เราควรจะต้องนำมาใช้ในประเทศไทยนะครับ